ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆนะครับ มาดูกราฟการทำงานของรถเครนนะครับ วันนี้จะมีภารกิจในการยกชิ้นงานขึ้นไปประกบ ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะคุย ถึงเรื่องกราฟก่อน มาบอกวิธีการดูกราฟแล้วก็ลักษณะของการยกนะครับ ระยะของการยก เดี๋ยวผมเอากราฟมาให้ดูก่อน ไอพิกัดรถตอนนี้ก็เป็นของห้าสิบตันนะครับเนาะ ไม่มี ของยี่สิบห้าตันมาให้ดู ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือกราฟการทำงานของรถเครนนะครับ มีระยะบอกนะครับว่า ระยะยกเท่าไหร่ ไกลเท่าไหร่นะครับ ยืดขาแค่ไหน ยกได้เท่าไหร่ ยืดบูมแค่ไหน ยกได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อน เดี๋ยวพามาดูหน้าจอก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยืดบูมอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้า นะครับ องศาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ระยะอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ สิบหก เมตรอยู่ ด้านล่างนะครับเนี่ยระยะ แล้วก็มีลิมิตในการยกนะครับ สี่ตัน ระยะความสูงก็ สามสิบเอ็ด เมตรนะครับ เรามาดูที่กราฟกันนะครับ กราฟก็เป็นกราฟกระดาษไอแผ่นปริ้นมานะครับ ก็จะดูเย็นๆนิดนึงก็ใช้ใช้นานแล้ว ตอนนี้เราเราไปดูที่ระยะการยืดบูมของเรานะครับ อยู่ที่นี่เลยครับ สามสิบ สี่จุดเก้า นะครับ สามสิบสี่จุดเก้า ไล่ลงมา อยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ หก เมตร ตรงไหน สามสิบสี่จุดเก้า นะครับ จะยกได้อยู่ประมาณ ห้า ตัน ห้า ตันเจ็ดนะครับ นี่นะครับชิ้นงานตัวนี้ ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ผมใช้รอกผมวันนี้ผมจะใช้รอกใหญ่ยกนะครับ อยู่ประมาณ สี่ตันนะครับ ชิ้นงานสี่ตัน เดี๋ยวผมจะใช้รอกใหญ่ยก เพราะว่า ไอ้รอกเล็กผมรับน้ำหนักได้สี่ตันเหมือนกัน แต่ผมไม่อยากใช้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ถนอมสลิงนะครับ ในการยก แล้วก็ถ้าเราใช้รอกใหญ่ การยกก็จะ นิ่มนวลมากขึ้นนะครับ เวลาเบรดเวลาเลียก็จะนิ่มไม่ทำให้ ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ จังหวะการยกมันเร็วเกินไป เดี๋ยวผมจะมาดูพามาดูตรงนี้นะครับไอ้นี่กราฟอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้อันนี้เป็นอีกแผ่นหนึ่ง มีคนหลายหลายคนนะครับถามมาว่าเออถ้าเรายืดขาไม่สุดนะครับเราจะยกได้ไหม ยืดบูมได้เท่าไหร่นะครับ ระยะการยืดบูมนะครับนี่นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เลย อันนี้อยู่ที่อันนี้ก็คือระยะขานะครับ จากตรงนี้ ตรงนี้ก็คือระยะขานะครับที่กลางออก ของเครนนะครับจุดศูนย์กลาง แบ่งครึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดเมตรนะครับประมาณสามเมตร สามเมตรเท่าไหร่ สามเมตรเจ็ดสิบ จะแบ่งละข้างนะครับ แบ่งแต่ละข้าง ก็ ความกว้างของขานะครับของรถเครนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหกเมตรแปดนะครับ นี่นะครับนี่ระยะ ระยะแทงบูมนะครับนี่ตัวนี้ก็ สามระยะระยะห่างนะครับระยะห่างก็ประมาณสามสิบสองเมตรนะครับ ห่างสุดนะครับยกได้ประมาณห้าร้อยโลนะครับ ระยะการแทงบูม สี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ เรามาดูอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นนี้ก็จะเป็น สามเมตรห้าสิบครับ สามเมตรห้าสิบคือยืดยืดแค่ข้างละครึ่งนะครับ แบ่งอันนี้ระยะ สี่สิบเอ็ดจุดสอง ก็จะยกได้ประมาณหนึ่งตันนะครับแต่ว่า ยืดบูมได้แค่สิบหก สิบหกเมตรนะครับ ระยะห่างนะครับ ระยะห่างนี่ระยะห่างนะครับไม่ใช่ยืดบูมตัวทีครับ ระยะห่างจาก จุดยืนนะครับ ระยะห่างจากศูนย์กลางนะครับ ประมาณสิบหกเมตรไม่เกินนี้นะครับห้ามเกินนี้ถ้าเกินนี้ก็ อันตรายนะครับแต่ต้องยก แบบนี้นะครับนี่ ยกลายข้างหน้านะครับ กับข้างหลังนะครับแต่ลายข้างนี่ อันตรายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่แนะนำนะยกลายข้างนะครับต้องยกลายข้างหน้านะครับนี่ใน ในแผ่นนี้นะครับนี่แผ่นนี้จะมี สามเมตรสามเมตรห้าสิบ แล้วก็ สองเมตรห้าสิบห้า สองเมตรห้าสิบห้านี่ก็คือ ตัวรถเลยนะครับเนี่ย ชุดตัวรถเลย สองเมตรห้าสิบห้านี่คือตัวรถเลย แล้วถ้าไม่ยกไอ้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือเก็บ เก็บขาทั้งหมดนะครับนี่คือเก็บขาทั้งหมดจะไม่มีนะครับไม่มีขานะครับ มีแค่ล้อนะครับมีแค่ล้อ ความห่างของ ตัวรถนะครับสิบแปดเมตรนะครับ ยืดบูมออกไปได้สิบแปดเมตรนะครับ ถามว่า มีใครจะยก อะไรแบบนี้ไหมก็คงไม่มีนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้ก็ แนะนำให้ดูตามกราฟนะครับตัวนี้คือห้ามสวิงออกข้างนะครับ สวิงระยะได้แค่แค่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าตีองศาก็อยู่ประมาณ สิบถึง สี่สิบห้าองศานะครับ ไม่เกินสี่สิบห้าองศานะครับอันนี้อ๋อนี่เป็นเป็นหก หก หกเมตรนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับนี่ บอกว่าหกเมตรอันนี้ห้าเมตรสี่เมตรสามเมตร สองเมตรห้าสิบห้านี่คือตัวรถนะครับองศาที่หมุนได้ก็อยู่ที่สิบองศานะครับ วันนี้ก็ใช้รอกใหญ่นะครับ เราจะใช้รอกใหญ่นะครับในการยกชิ้นงานสี่ตัน เพื่อไม่ให้ ปั๊มนะครับ รับแรงกดมากเกินไป ถ้าเราใช้ รอกเล็กนะครับ ก็ จะรู้สึกว่าจะเต็มเต็มลิมิตของการการยก ที่ให้มานะครับจะที่ที่รถให้มานะครับ อะไรวะ นู่นนะครับตรง ชิ้นงาน อยู่ที่ ข้างบนนู้นนะครับตรงที่มีคนยืนอยู่ ก็เหมือนกับช่องตัวยกวันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เเช็คระยะไว้แล้วเรียบร้อย ให้พนักงานเขาเตรียม ผูกมัดไว้ก่อนครับ ก็จะได้ทำการยก ก็ดูจากระยะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบหกเมตรจุดแปดนะครับ ก็ น้ำหนักที่ให้นะครับ อยู่ที่ สี่ตันนะครับ มันเป็นรอกเล็กนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเป็นรอกใหญ่นะครับ กดที่เลขสองนะครับ ก็จะขึ้นเป็นจุดเขียวนะครับ ขึ้นที่รอกใหญ่นะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าจุดสาม ตันนะครับ แล้วก็ระยะ เปอร์เซ็นต์ที่ยกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ความปลอดภัยก็อยู่ที่ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ความปลอดภัย ก็ถือว่ายกได้นะครับ ไม่อันตราย เผื่อนอนบูมไปอีกหน่อยนึง ก็จะอยู่น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ สี่ตันพอดีพอดีครับ ระยะการตัดของรถนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการดู กราฟแล้วก็ดูหน้าจอดูระยะของการยกนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี สองให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ การยกขึ้นไปประกบนะครับ อยู่ข้างบน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามกันมาโดยตลอด